ก็สวัสดีครับผมสำหรับทุกทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Lollipop Player ครับผมวันนี้เราไม่ได้มา cast เกมกันนะครับผมนะแต่ว่าวันนี้นะครับผมเรามาเพราะว่าเรามีกุญแจครับผมแล้วก็มีกล่องฮะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่เอ่อเข้าเอ่อ Counter Strike Global Offensive นะครับผมนะกับกิจกรรมเปิดกล่องตามหาเอ่ออะไรบางอย่างนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมด้วยความที่เอ่อวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบหนึ่งปีด้วยที่แบบทำเอ่อ talk talk อะไรประมาณนี้เนาะก็คิดว่าวันนี้ก็เป็นเรื่องยามงามดีละกันที่จะลองมาเสี่ยงชงเสี่ยงโชคกันดูเผื่อว่าแบบอาจจะฟุกได้มงได้มีดกับเขาบ้างจะได้แบบเอาไปขายต่ออีกจะถุยไม่ใช่ละโอเคครับก็วันนี้เนี่ยเรามีเป็นเอ่อกุญแจนะครับผมนะเป็น Operator อ่า Operator ว่าถุยไม่ใช่ Operation Phoenix ครับผม Phoenix ของเรานั่นเองนะครับก็มีอยู่ประมาณเจ็ด key นะครับผมแล้วก็มีเป็น Breakout หนึ่ง key นะครับมีเป็น Huntsman อ่าสี่อันแล้วก็อ่า Coma Coma หนึ่งนะครับไม่ใช่ Coma สองเนาะก็สี่อันนะครับผมก็ครบถ้วนสิบหก key นะฮะเรามาลองดูกันเลยละกันว่าวันนี้เนี่ยโชคจะเข้าข้างเราหรือเปล่ามาเฮ้ยกล่องกล่องละแปดสิบบาท ให้ตายเถอะไสยศาสตร์มันมีจริงนะอืมเอาวะผมรอบแรกเนี่ยผมเชื่อเว้ยว่าแบบไสยศาสตร์มันไม่มีจริงอยู่แล้วนะผมลองกดไปเลยกดไปอุ้ยตะกี้โอ้โหสีชมพูเพิ่งผ่านหน้าโอ้โหโอ้ยเทคนายไอแซคอือหือมีน้ำมันแมร์บอนนี่โอ้มีรอยถลอกเล็กน้อยฮะเวลวอร์มเวลวอร์มเวลวอร์มโอเคอันนี้คือเปิดเปิดฮัสแมนก่อนนะเปิดฮัสแมนก่อนแล้วกันอยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องพิมพ์แล้วแหละอ่านี่ไงนี่ไงจะละจะละไปตะกี้กดตรงกลางไม่ไม่ไม่ใช้ชงไม่ใช้โชคอะลองมาดูแล้วกันเนี่ยเคยมีคนคนนึงเขากดตรงนี้แล้วมันได้นะก็กดไปได้เลยวะอะไรวะอะไรวะจะชะชะอาจจะเอิ่มพี่น้องงครับ <laughs> เอ่อ เอส ซี จี ศูนย์แปด slash ชื่อนะฮะสมชื่อเลย slasher โอเคมาเปิดต่อเปิดต่อชีวิตนี้เราต้องต่อไปนะฮะไปแล้วนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทไม่เป็นไรครับเงินมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ตายก็หาใหม่ได้แต่จะแต่จะตายก่อนตอนหามันใหม่นั่นแหละมุมขวาขวาล่างเปิดออกมามีดมีดเถอะมีดมีดหน้าตากูเปลี่ยนไป พี เก้าสิบ หุย เออน่าจะ Factory New มั้งไม่แน่ใจอ่ะ Huntsman กล่องสุดท้ายครับ ไม่ขออะไรมากมายขอมีดได้ไหม เฮ้ย หรือไม่ก็แบบขอเป็นแบบ เอ เค สี่สิบเจ็ด ก็ได้อะ เอ เค สี่สิบเจ็ด ก็ได้ได้มาอันเดียวที่แบบอยู่เลยอะที่พูดเลยอะ ไปโอ้โห เอ เค ขอ เอ เค เอ เค ก็มา โอ้ย สี่สองเจ็ดห้า ทวิส มีรอยถลอกเล็กน้อย โอเคครับผมก็ แล้วเรามาเปิดเป็น Operation เอ่อ เออ เออ Operation Breakout แล้วกันมา มีอันเดียวด้วยนะฮะอันเดียวนะครับผมโอ้มีดบาลิซองมีดควงด้วย อ่ะพวกเรา อธิษฐานครับ โอมนามานาปัททาเยอปติเทเทนาอีคือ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 กด อะไรอะไรอะไรมาโอ้โหโนวันม่วงม่วงลูกม่วงโอ้โห โอบาทาศาสตร์ อืมหุยแต่ดูโอ้ดูน่าจะ Factory New ป่ะเอ้ามีรอยถลอกเล็กน้อยโถ โอ้ผ่าน field test ไปแล้วโอ้นี่ Factory New ใหม่ฮะ พี เก้าสิบ Modular โอเคสวยอยู่สวยอยู่ ไม่สวยแล้วล่ะจังหวะนี้เปิดไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดห้าสี่สี่ร้อยบาทแล้วยังไม่ได้เลยสักอย่างเลยอ่ะ โหมามีสี่กล่อง พร้อม พร้อม กุญแจขอกดสระอุตรงนี้อุมหาอุกดไปแล้ว มหาอุอุลูมาโอ้โหสีสีปฏิกิสมมติว่ามันเพิ่งเลยแป๊บไปแล้วมันก็ อะไรวะเนี่ย Quicksilver อู้ซีเรียสแล้วจังหวะนี้ไม่ได้แบบมันไม่มีอะไรดีกับคนอื่นเขาบ้างเลยเหรอโอ้ย ของแบบมาได้ไหมมาโอ้โหสีโอ้โหโอ้โห Man of War โอ้โห fuck you โอ้ โหแต่ว่า Factory New นะ มัน นิดเดียวว่ะตะเกียบแบบ Man of War มันมันตะกี้เราไปตรงสระอูใช่ป่ะแล้วเรามาดูตรงแจบ้างอะแจแจแจกดหัวแจหนึ่งสอง กดหัวแจ แจ แจ แจแจลูกแจแจ โอ้ยเออสีม่วงก็ยังดีเว้ยเฮ้ย โอ้ โหผมว่านะ Factory New ป่ะเอาชิบไก่ละไม่มีบอกด้วย ผมมาครับมา อันสุดท้ายอะมาผมไม่ขออะไรมากมาย หมุนหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนแบบอ่าตามเข็มนาฬิกาก่อนสามรอบอ่ะหนึ่ง สอง สามโอ้โหสีม่วง <laughs> มาโอ้โห เอฟ ซี มันจะจะมาจัดจัดจัด ก๊อกสิบแปด เอ้ย เหลือ Operation Phoenix ครับ ก็ไม่ขออะไรมากมาย ขอเอลเปอร์แค่อันเดียวเดี๋ยวอยู่ เอลเปอร์ เอลเปอร์มาลูกแดง แดง แดงมา ไอแดงลูกพ่อ ไอแดง ไอแดง แดง แดงแดงจัดโอ้ย แดง น้ำเงินมาเชียวเลย มา เอลเปอร์ลูกเอล L L L please L one two three ไม่ม้วนแล้วกัน ไม่ม้วน L แดง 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 แดงแดงโอ้ย ขอโพโลเพิ่งเจอกันหลายรอบแล้วนะครับ คุณพี่ครับ โอ้ my god โอ้โห สามอันแล้วนี่ เปิดมานี่ไม่เคยจะได้เลยเลย กดไป โอ้ย เอ เค ผ่านหน้า โอ้ยตะกี้อัก อักลูก อัก อัก อักเลยกู อะไรเดีย มา มา มาดิ โอ้ย นี่ก็มาจังเลย ฟิวเทสเพียบเลย อันสุดท้ายละ มา พี่ครับ พี่ครับ ไม่มีอะไรมากมาย ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็แค่แบบ แดงอะ เอลเปอร์มา ขอแค่อันเดียว เอล เอลมา please Gabriel please หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้ว โอ้ย โอ้ย ผ่านหน้า อัก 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 ก็ เอ่อ รวบรวมความเจ๊งนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เออ มาทำไมเยอะแยะเดี๋ยวว้าย ก็คลิปนี้ไงนะครับผมนะ ก็ต้องขอฝากขอบพระคุณสำหรับเอ่อทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยละกันนะ หากมีคลิปหน้าหรือว่าโอกาสภายภาคหน้าก็อาจจะมาเปิดแบบนี้อีกนะครับผมถือว่าเป็นเอ่อ part แรกละกัน ถือว่าเป็น part เปิดตัวนะ เจอกันคลิปหน้าละกันครับผมสำหรับ part นี้เจ๊งฮะ ไปละบ๊ายบาย โอ้ย